วันนี้พามาเที่ยววัดไทรโรงโขนตั้งแต่หน้าโบสถ์นี่เลย หน้าโบสถ์วัดไทรโรงโขนไปดูทางหน้าวัดมีอะไรบ้าง แล้วก็จะออกไปดูวัดอื่นๆต่อไปหลังจากน้ำลดแล้ว บรรยากาศสดใสมาก นาฬิกา มาสะดุดตานาฬิกานี่ดูนาฬิกานี่ เห็นไหมนาฬิกาแต่มันไม่เดินแล้วเขาทำผนังได้เป็นนาฬิกาด้วยโอเคสุดยอดมากเลย เสียเสียอย่างเดียวไม่เดิน สงสัยถ่านหมดแบตเตอรี่หมดต้องเปลี่ยนแบต หลวงปู่ประหลัดยมวิหารหลวงปู่ประหลัดยมนี่หน้าตรงนี้น่าจะเป็นโรงเรียนวัดไทรโรงโขน อ๋ออันนั้นก็คือที่เก็บฝังศพ เห็นไหม นี่คือโรงเรียนวัดไทรโรงโขนนะเนี่ย นี่ศาลา นี่อะไรเนี่ย นี่แหละ นี่เยอะเลย
อะไรเล็กๆ